โจโฉเล่าความทั้งสิ้นแด่แปะเฉียฟังแล้วแล้วก็ กล่าวแนะนำขึ้นด้วยว่า ตันกงคนเนี้ยเป็นเจ้าเมืองจงพวน ก็สู้ละราชการเสีย ทิ้งตำแหน่งเจ้าเมืองนั้น หนีมากับข้าพเจ้า เพื่อจะร่วมคิดการกันกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารอดชีวิตมาได้ก็เพราะตันกงคนนี้ แปะเฉียได้ฟังดังนั้นก็หันไปพูดกับตันกงว่า ขอบใจขอบใจท่านผู้มีกตัญญูต่อแผ่นดิน ถ้ามิได้ท่าน และถ้ามิใช่ท่าน โจโฉก็ต้องตายแล้ว ท่านจงพากันพักผ่อนนอนที่นี่เถอะ ต่อพรุ่งนี้เช้าจึงค่อยเดินทางต่อไป และแปะเฉีย ก็ด้วยความยินดี ก็ได้มาพบบุคคลสำคัญอย่างเนี้ย เจ้าหนุ่มแน่นมีจิตใจมั่นคงเพื่อแผ่นดินอย่างนี้นี่ แล้วก็เป็นเรียกกันว่าลูกหลานด้วยเนี่ย แปะเฉียก็ยินดีจะสั่งการเลี้ยงกันเลยทีเดียว ก็เข้าไปในเรือน สั่งแก่พ่อครัวว่า ให้ทำสุกรและไก่เข้าไว้ แล้วก็มาบอกแก่โจโฉว่า สุราที่บ้านเรามีอยู่นี่มันก็ไม่ดีพอ เราจะไปตลาด จัดหาสุราอย่างดีมาเลี้ยงกัน นี่ แปะเฉียว่าแล้วก็ออกไป คือจะไปตลาดละ ทีนี้ข้างฝ่ายพ่อครัวที่อยู่ในครัวน่ะ ก็พูดกันว่าเอ เราจะมัดก่อนหรือว่าเราจะฆ่าเสียเลยทีเดียว นี่พูดกันอย่างนี้ พูดอยู่ในครัวนะ โจโฉอยู่ทางนี้ได้ยินดังนั้นก็กริ่งใจทีเดียว ก็คนมีชนักปิดหลังอยู่นะ ก็ต้องหวั่นเกรงเป็นธรรมดาละ โจโฉก็หันมาปรึกษากับตันกงว่า ตันกง อันแปะเฉียผู้นี้ ก็ เป็นแต่ว่าเป็นเกลอกัน กับบิดาของข้าพเจ้า มีความผูกพันกันอยู่ก็เท่านี้ ที่ ว่าไปตลาดจะไปซื้อสุรามาเลี้ยงกันเนี่ย ข้าพเจ้าเห็นว่า แปะเฉียจะไปบอกนายบ้านให้มาจับเรากระมัง จึงได้ไปสั่งคนที่เรือน ไอ้คนในครัวน่ะมันจึงพูดว่าจะมัดก่อน หรือว่าจะฆ่าเสียทีเดียว โจโฉพูดอย่างนี้ ตันกงนั้นก็จึงว่าเอ เราก็ไม่เคยรู้จักน้ำใจแปะเฉียมาก่อน จะประมาณการก็ไม่ถูกว่าแปะเฉียเนี่ย จะมีใจอย่างเราจะมีใจอย่างไรต่อเราทั้งสองคน โจโฉ ผู้มีความคิดฉับไวฉับพลันกระทำการทัน ทันใจระหว่างนั้นเถอะนะ โจโฉก็ตัดสินใจทีเดียวว่า เอามันไว้ไม่ได้ โจโฉว่าเท่านี้แล้วก็ชักกระบี่ออก แล้วก็เพ่นเข้าไปในครัว ฟันผู้คนในครัว แล้วก็หันมาฆ่าฟันบุตรภรรยาแปะเฉีย ตายทั้งหมดทั้งบ้านถึงแปดคน พอโจโฉกระทำการเสร็จแล้ว ตันกงผู้ติดตามอยู่ด้วยนั้นก็เหลือบไปเห็น สุกร ที่เขามัดไว้ก็ตกใจ ก็จึงพูดว่า โจโฉ นี่เขามัดหมูเขาไว้อะ เขาจะฆ่าหมูต่างหาก ไม่ใช่ฆ่าท่านฆ่าเราหรอก โอ้ท่านมาฆ่าบุตรภรรยาของแปะเฉียหมดสิ้นเสียเนี้ย ผิดนัก เอาสิ ความผิดเกิดขึ้นชะนี้ เหตุการณ์มันกลับกลายได้ฉับพลันอย่างเนี้ย โจโฉกระทำไปแล้วอ่ะ ฆ่าไปแล้วแปดคนหมดทั้งครอบครัวทั้งบุตรทั้งภรรยาของแปะเฉีย อย่างไรก็ตามเถอะ เจ้าบุคคลที่ เป็นผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศก็ได้กระทำลงไปแล้ว โจโฉก็เกิดความกลัวเช่นคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็จึง พาตันกงหนี หนีออกจากบ้านไป ครั้นไปได้ประมาณยี่สิบเส้น ก็ไปสวนทางกับแปะเฉีย ซึ่งแปะเฉียกลับมาจากตลาด แปะเฉียก็ถามว่าอ้าว ทำไมไม่อยู่กินข้าวปลาก่อน จะไปไหนเล่า โจโฉก็ตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนผิดอยู่ ก็จะรีบไปให้พ้นภัย แล้วก็รีบเจรจาก็ต้องไปแล้วเราก็ไปโจโฉก็ขับมาไป พอขับมาคล้อยไปได้สักหน่อยหนึ่ง โจโฉเกิดมีความคิดขึ้นมาได้ ด้วยประการใดอย่างไรก็ตามก็ชักมากลับมาทางนี้แล้วก็ร้องเรียกแปะเฉีย หยุดก่อน ข้าพเจ้าจะสั่งความไว้สักหน่อย แปะเฉีย เขาเรียกว่าผู้บริสุทธิ์เถอะ แต่จะเป็นเหตุการณ์ด้วยอะไรประการใดหรือว่า จะว่ากันไปตามประสาว่าเวรกรรมทำไว้ยังไงก็ไม่รู้ละเอา แปะเฉียก็ก็หยุด โจโฉก็ ชักม้าเข้ามาใกล้ แปะเฉียนะไม่มีโอกาสระวังระวัยตัวหรือว่าระแวงแม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่มี โจโฉพอมาถึงก็ชักกระบี่ออก จากฝักปราดเดียวฟันแปะเฉียฉับเข้าให้ ทันที ดาบเดียวเท่านั้น คือลงดาบฉับเดียวแปะเฉียตาย ตายคาหลังมาก่อนที่จะตกจากหลังมา ตันกงเห็นดังนั้นก็ยิ่งตกใจหนักเป็นทวีคูณขึ้นไป ตันกงเจ้าเมืองจงพวนก็จึงว่าแก่โจโฉว่า โจโฉ เมื่อกี้เนี้ยท่านก็ฆ่าบุตรภรรยาผู้คนเขาสิ้นทั้งบ้าน และบัดนี้ ท่านยังมาฆ่าแปะเฉียเขาอย่างนี้เรา โจโฉก็ตอบว่า เมื่อกี้เนี้ย เราคิดผิด และก็ได้ทำผิดไปแล้ว แต่ครั้นมาบัดนี้ เราจะละแปะเฉียเข้าไว้ แปะเฉียกลับไปถึงบ้าน เห็นเหตุการณ์ทั้งปวงที่บ้านเข้า ก็จะกลับโกรธแค้นเรา ก็คงจะต้องไปบอกแก่นายบ้าน และนายบ้านก็จะคุมกำลังกันออกมาติดตามจับเราส่งขึ้นไปเมืองหลวง เราจึงจำต้องฆ่าแปะเฉียเสีย ทั้งนี้ เพื่อเนื้อความทั้งสิ้นเนี่ย มันสูญไป นี่ ตันกงก็จึงว่าแก่โจโฉว่า ท่านมีความคิดผิด แต่แรก มิทันจะรู้ความ ฆ่าบุตรภรรยาผู้คนเขาเสียแล้ว แต่ครั้นท่านรู้ตัวผิดแล้วเนี่ย ท่านกลับซ้ำฆ่าแปะเฉียเข้าไปอย่างนี้เนี่ย ท่านเนี่ยเป็นคนอกตัญญูหาดีไม่ได้เลย เจ้าโจเมงเต้โฉ แทนที่จะเกลี้ยวกราดโกรธ โจโฉก็บอกแก่ตันกงว่าที่ท่านว่านี่ก็ชอบกลอยู่ แต่ว่าธรรมดา คนเราที่เกิดมาทุกวันเนี่ย นี่ฟังหลักการของโจโฉเขา คนเราที่เกิดมาทุกวันเนี่ย ก็ย่อมจะต้องรักษาตัว มิให้ผู้อื่นคิดร้ายได้ ก็จะต้องรักษาตัวไว้ก่อนเป็นธรรมดา เราจึงต้องทำการไปดังนี้ ท่านก็อย่าได้คิดมากคิดมายกระไรไปเลย และด้วยว่าการนี้ก็กระทำไปแล้ว ว่าแล้วโจโฉก็พาตันกง ออกเดินทางต่อไป เป็นอันว่า ตันกง ก็ต้องติดตามโจโฉต่อไปอีก เพราะโจโฉว่ามันไงๆก็ทำไปแล้วละไปกันเถอะก็ไป ก็เดินทางต่อไปไปถึงณที่แห่งหนึ่ง ก็เข้าไปพักอาศัยนอน โจโฉนั่นน่ะ ก็ต้องกล่าวว่า เขาจะอย่างไรก็ตามเถอะ ที่เขากระทำไปแล้วน่ะมันก็แล้วไปเขาเป็นคนอย่างนั้น แต่เรา พึงค่อยติดตามเขาเรื่อยไปนะครับ เอ่อเรียกว่าติดตามพฤติกรรมกันไป ว่าการกระทำโจโฉนี่เป็นอย่างไรอย่างไรอย่างไรว่ากันไปจนกระทั่ง จนถึงจุดจบของชีวิต โจโฉจบชีวิตอย่างไรกันเนี่ย นี่กระผม พูดทิ้งไว้ก่อนนิดนึงอย่างนี้ก่อน เอาละท่านเม้งเต้นี่พอถึงที่พัก ก็เรียกว่าพอเสือกหัวลงนอนได้ จะหนุนขอนไม้แทนหมอนหรือประการใดอย่างไรก็ตามก็หลับ โจโฉก็หลับไป แต่คนอย่างตันกงที่ไม่หลับ หลับไม่ลงระวังนั้นเถอะ ก็นั่งคิดรำพึงอยู่ในใจว่าเสียแรง เสียแรงตัวกู สู้สละสมบัติพัสถานตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งสิ้นทั้งปวง เตลิดเปิดเปิงตามไอ้คนผู้นี้มาเนี่ย ตัวกูสู้ติดตามมันมา ด้วยคิดว่ามันเป็นคนดี มีปัญญา จะได้อุปถัมภ์กันสืบไป คือตันกงนะคิดว่าจะใช้สติปัญญาตนในอุปถัมภ์โจโฉสืบไปว่างั้นเถอะ แต่มิรู้เลย ว่ามันเป็นคนหยาบช้าสามานลึกซึ้งชนิ หาความกตัญญูต่อผู้มีคุณอุปการะคุณสักนิดก็ไม่มี ก็คนอย่างนี้ ครั้นกูจะอยู่สมาคมด้วยไอ้โจโฉนี่สืบไปนั้นไม่ควร จำกูจะฆ่ามันเสีย เพื่ออย่าให้มีภัยต่อไปในภายหน้าดีกว่า ตันกงคิดอย่างนี้เหมือนกัน ตันกงก็ถอดกระบี่ออกจากฝัก เนื้อขึ้นจะฟันโจโฉ แต่แล้ว ก็กลับถอยหลังคิดอีกว่า เหตุทั้งนี้ เพราะแต่แรกเนี่ย เราเองแหละ เป็นผู้ชอบใจมัน ติดตามมันมา ครั้นมามันมากระทำผิดขึ้นอย่างนี้ เราจะฆ่ามันเสีย ก็หาประโยชน์อันใดเกิดขึ้นแก่เราไม่ เราจะว่ากันตันกงคิดผิดคิดถูกประการใดอย่างไรนี่ มันต้อง แล้วแต่ละเหตุการณ์แล้วแต่ละบุคคล ตันกงคิดอย่างนี้ ว่าเราผิดเอง ตามเข้ามาเอง มารู้เขาชั่วภายหลังขึ้นอย่างนี้ เมื่อจะฆ่ามันเนี่ย ก็หาประโยชน์มาก ก็เมื่อเราไม่ชอบใจเขาแล้ว เราก็เอาตัวเราหนีมันไปซะดีกว่า ตันกงคิดดังนี้แล้วก็ลุกขึ้น แล้วก็ จัดการผูกม้าผูกบอกอานเรียบร้อย ขึ้นหลังม้า ควบม้าหนีมุ่งไปสู่เมือง ตองกุน เอาเป็นอันว่า จะว่ายังไงกัน ตันกงไม่เอาด้วยแล้ว หนีไปหนีไปเลยคือขึ้น ทิ้งโจโฉเลยละทีนี้ฝ่ายโจโฉ ก็หลับสบาย จะฝันดีฝันร้ายประการใดก็ไม่รู้ละ มีดดาบเกือบจะ ฟันฉับลงมาที่คอหอย ถ้าฉับเดียวก็ ไม่ต้องตื่นกันต่อไปเท่านั้นเอง สามก๊กก็คงจะจบลงไปสั้นๆ อาจจะไม่มีสามก๊กก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามเถอะ ตันกงไม่ฆ่าโจโฉ โจโฉตื่นขึ้นมาไม่เห็นตันกง อ้าวไม่อยู่ซะแล้ว ก็คิดว่าอืม ตันกงเนี่ย เห็นว่ากูกระทำผิด จึงเอาตัวหนีไป อันตัวกู ครั้นจะอยู่ที่นี่ก็มิได้ ภัยจะมีมา โจโฉก็รีบเพ่นขึ้นหลังมาแต่ในตอนกลางคืนนั้นเหมือนกันล่ะ คือก็ตื่นขึ้นมายามดึกล่ะ ก็รีบเพ่นไปแต่กลางคืนนั้นเลยทีเดียว โจโฉก็มุ่งหน้าไปหาบิดาตนยังเมืองตันลิว ตามที่ได้รู้ข่าวจากแปะเฉีย ว่าบิดาตนน่ะหนีไปอยู่ตันลิว เมื่อไปถึงเมืองตันลิว ก็เข้าไปยังที่อยู่ของโจโกผู้บิดา เมื่อไปถึงแล้วก็เข้าไปหาโจโกก็เข้าไปบอกแก่โจโกผู้บิดาตามเนื้อความที่เป็นมาทั้งสิ้นทั้งปวง ที่ตนเองเตลิดเปิดเปิงจากเมืองหลวงมาเนี่ย เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็พอเล่าความจบแล้วก็จึงว่า ซึ่งข้าพเจ้าหนีมาเนี่ย ก็หวังจะขอเงินทองของบิดาที่พอมีอยู่นั้น เพื่อจะซื้อม้าและอาวุธ แล้วจะได้ตั้งกองเกลี้ยกล่อมผู้คนให้ได้มาก แล้วจะได้ทำการสืบไป คือโจโฉก็เล่าแผนการให้ฟังละ เหมือนดังที่เราให้ตันกงฟังนั่นแหละ ว่าจะต้องทำการนี้สืบไปละ หยุดการนี้ไม่ได้ ฝ่ายโจโกผู้พ่อ ก็ย่อมเป็นธรรมดาอยู่ ที่ลูกตนเข้าไปในเมืองหลวงอย่างไร แต่ก่อนเป็นอย่างไร เป็นเด็กเกเรเอาแต่เที่ยวเตร่เข้าป่า เอ่อ ล่าสัตว์ยิงธนูหน้าไม้ ประพฤติตนเป็น เด็กธรรมดาธรรมดา ที่ค่อนข้างจะ เสเพและโลดโผนกว่าลูกหลานชาวบ้านทั้งหลายเขาอยู่ แต่เมื่อเข้าไปเมืองหลวงแล้วเนี่ย มันได้ไปเป็นนายทหาร และการที่มันได้กระทำขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะกล่าวแล้วรู้ทั้งแผ่นดิน มันเป็นการยิ่งใหญ่ ที่ควรแก่การสรรเสริญอยู่ละ ด้วยมีกตัญญูต่อแผ่นดินยิ่งนัก จึงคิดการใหญ่ถึงจะสังหารผลาญชีวิตตั๋งโต๊ะเนี่ย โจโกผู้พ่อน่ะ ก็ย่อมจะมีความพอใจใน ลูกตนคนนี้เป็นที่ยิ่งอยู่ โจโกก็จึงว่า อืม การที่เจ้าคิดทั้งสิ้นนั้น มันจะต้องใช้เงินใช้ทอง แต่ว่าเงินทองของเราเนี่ยก็มีอยู่บ้างหรอก แต่เห็นจะไม่พอการ พอเห็นคนหนึ่ง ชื่ออุยหอง อุยหองเป็นคนมีทรัพย์สินเป็นอันมาก และน้ำใจก็กว้างขวาง และเป็นผู้สัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน ถ้าได้ไปบอกเนื้อความทั้งปวงที่เจ้าได้กระทำมาแล้วเนี่ย พอเห็นว่าอุยหองเนี่ย จะต้องมีความเห็น ตกลงปลงใจด้วยเป็นแน่ แล้วก็คงใช้เงินทองมา จับจ่ายซื้อหาอาวุธและม้า และจะได้เกลี้ยกล่อมผู้คนไว้เป็นกำลังสืบไป โจโกผู้พ่อสนับสนุนการนี้ของ เจ้าเม้งเต้หนุ่ม โจเม้งเต้โฉผู้ลูกได้ยินบิดาว่าดังนั้นก็มีความยินดี จากนั้นก็ให้แต่งโต๊ะ หมายความจัดโต๊ะอาหาร แล้วค่อยไปเชิญอุยหองมากินโต๊ะ แล้วโจโฉ ก็เป็นผู้บอกเนื้อความทั้งสิ้น แผนการต่างๆนานาประการ เหตุการณ์ที่ตนได้กระทำมาแล้วประการใดอย่างไรก็เล่าความทั้งหมดให้แก่อุยหองฟังอีก แล้วก็พูดสรุปลงในตรงท้ายว่า ทุกวันนี้ ตั๋งโต๊ะทำการหยาบช้าต่อแผ่นดิน ข้าพเจ้าน่ะคิดจะทนุบำรุงแผ่นดิน โดยจะต้องฆ่าตั๋งโต๊ะเสียให้ได้ ด้วยมันเป็นตัวการล้างผลาญสมบัติ ราชสมบัติ ล้างกษัตริย์ แต่ว่า กำลังทรัพย์สินของข้าพเจ้าเนี่ยน้อยนัก ข้าพเจ้าจึงหนีมา ก็จะคิดอ่านเกลี้ยกล่อมซ่องสุมผู้คนให้ได้มาก แล้วก็จะยกเข้าไป ทำการร้างตั๋งโต๊ะเสีย บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านน่ะ ก็มีทรัพย์อยู่เป็นอันมาก และท่านก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจสัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน ข้าพเจ้าจะขอทรัพย์ท่าน ไปจัดซื้อม้าและอาวุธ เพื่อจะได้เป็นกำลังแห่งกองทัพ จะได้กระทำการสืบไป อุยหอง ได้ฟังดังนั้นแล้วก็เป็นความจริง อุยหองน่ะมีจิตใจ ที่คิดถึง แผ่นดิน และราชบัลลังก์เป็นที่ยิ่งอยู่ผู้หนึ่ง มีความจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์และพระมหากษัตริย์ก็มีความยินดีนักละ ก็จึงว่า แต่รู้ข่าวว่าเมืองหลวงเป็นจราจร เราก็ได้แต่คิดอยู่ ว่าจะหาทางทนุบำรุงแผ่นดินอย่างไร จะช่วยเหลือประเทศชาติ ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไรเท่านั้นแหละ แล้วก็ได้แต่คิด หามีผู้ที่จะร่วมรัก ร่วมคิดกระทำการให้เป็นหลักก็หาไม่ได้ อันการซึ่งท่านคิดอ่านทั้งนี้ เรายินดีด้วย ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่นั้น เราจะให้ท่าน ทำตามความปรารถนา ต้องการมากน้อยเท่าไรก็ให้บอกมา โจโฉก็มีความยินดียิ่งนัก เรียกว่าการขั้นที่หนึ่งสำเร็จขึ้นแล้ว โจโฉก็สั่งให้ทำธงขาวขึ้นธงหนึ่ง เขียนอักษรลงไปเป็นความว่า ให้คนทั้งปวงนี่วิธีปลุกใจของโจโฉเขา ให้คนทั้งปวง มีน้ำใจสัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน นี่ทำธงขาวเขียนอักษรอย่างนี้ขึ้นแล้ว ก็ปักธงขึ้นไว้ตรงหน้าบ้าน บรรดาชาวบ้านชาวเมืองทั้งปวงได้เห็น ต่างก็รู้ความในเมืองหลวง ความเป็นไปความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นจากขันทีทั้งสิบแล้วก็จากที่ตั๋งโต๊ะกระทำการ ต่างก็รู้กันอยู่ทั้งนั้นเนี่ย ผู้คนทั้งปวงซึ่งมีใจเจ็บร้อนด้วยแผ่นดินและราชบัลลังก์นั้นน่ะ ต่างก็พากันมาหาโจโฉ โจโฉก็เกลี้ยกล่อมผู้คนเหล่านี้เข้าไว้เป็นสมัครพรรคพวกได้เป็นอันมากทีเดียว และขณะนั้น แฮหัวตุน แฮหัวเอียน สองพี่น้อง แฮหัวตุ้นผู้พี่ แฮหัวเอียนผู้น้อง อยู่ณเมืองไผ่กก และแฮหัวตุ้นนั้น เมื่ออายุสิบสี่ปีเนี่ย ได้ไปเรียนการทหารในสำนักอาจารย์ และมีผู้หนึ่ง ดูหมิ่นอาจารย์แฮหัวตุ้น แฮหัวตุ้นโกรธ ก็ฆ่าคนผู้นั้นเสีย แล้วก็หนีไปอยู่บ้านนอก มาบัดนี้ รู้ข่าวการเกลี้ยกล่อมผู้คนของ โจโฉ แฮหัวตุ้นก็เกลี้ยกล่อมผู้คนเหมือนกัน ได้ผู้คนประมาณพันเศษ ก็พาแฮหัวเอียนผู้น้อง มาเข้าพวกด้วยโจโฉ จากสุภาษิตโบราณ ตราบใด มีภูเขาเขียวอยู่ที่นั่น ตราบนั้น ท่านไม่ต้องวิตกเรื่องฟืนและน้ำ เอาเรื่องราวของสามก๊กนะครับเรื่องราวของสามก๊ก เราก็ว่ากันเรื่อยมา แล้วก็ ตอนนี้ ท่านผู้ฟังที่ติดตามผมมาตั้งแต่ท่านเป็นเด็ก จนเดี๋ยวนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่ ผมอ่านสามก๊กมาตั้งแต่เป็นหนุ่ม จนตอนนี้ หัวงอกหมดแล้ว ท่านก็ยังตามฟังอยู่ กราบ และกราบขอบพระคุณ นะครับ เรามาว่ากันย่อๆก็พอ โจโฉ ผู้รู้จักโอกาส หรืออย่างไร โจโฉ ผู้มีไหวพริบ หรืออย่างไร โจโฉ ผู้ร้าย หรืออย่างไรก็ตามใจเถอะ บัดนี้เขาชักธงขาวขึ้นแล้ว เขียนตัวหนังสือประกาศแล้ว นะครับเขามีวิธีหาเงินหาทองเขาเหมือนกัน ได้เงินได้ทองมาซื้อมาซื้ออาวุธแล้ว มีคนมาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยเป็นอันมากเขาใช้ภาษาอย่างนี้ นะครับก็หมายความมีคนมาเป็นสมัครพรรคพวกด้วยละมาสมัครเป็นทหาร จนกระทั่งได้บุคคลสำคัญสองคน แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียน นะครับ อันนี้ ถ้าเราจะแยกแยะกันไปออกอีกออกกันไปอีกสักนิดหนึ่งคงไม่เป็นไรนะ โจเม้งเต้โฉนี้ แต่ก่อนนู้นหรอก นะครับแต่ดั้งเดิมเขาแต่ครั้งพ่อเขาปู่เขานู่น แฮหัว นี่ต้องรู้ความจริงอันลึกซึ้งข้อนี้ เราจึงจะรู้ความจริงลึกซึ้งต่อไปว่า แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนสองคนเนี่ย จึงเป็นขุนทหารที่ติดตามพิทักษ์รักษาโจโฉได้อย่าง แนบแน่นสนิท โดยทุกประการ พอต่อมารุ่นปู่โจโฉเนี่ยเปลี่ยนจากแซ่แฮหัวมาเป็นแซ่โจหรอก ดั้งเดิมนี่แซ่แฮหัวมาก่อน นี่เราต้องรู้อะไรลึกซึ้งลงไปอีกสักนิดนึง อันนี้ก็กราบเรียนไว้เท่านี้แต่ก็คิดว่า ท่านผู้ฟังที่รู้รู้อยู่แล้วนะ มีตั้งเยอะ แต่อย่างไรก็ตามเถอะ เชิญติดตามฟัง สามก๊กจากฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน แห่หัวตุ้นแห่หัวเอียน มาอยู่กับโจโฉแล้ว แล้ว คราวนี้แซ่โจบังละ โจหยินโจหอง พี่น้อง คุมคนประมาณพันเศษ แหล่งงักจิ้นนี่คนสำคัญ ชาวเมืองยงเป๋ง ลิเตียน ชาวเมืองซันหยง ต่างคนต่างก็มาเข้าด้วยโจโฉ ถ้าเรานึกถึงพฤติการของ นายฐานหนุ่มผู้นี้กระทำการในตอนนี้ ก็เห็นว่าด้วยความเข้มแข็งมั่นคงกระทำการอาจหาญ เป็นชื่อเสียงเกียรติคุณอย่างมหาศาลออกมาทีเดียว จากการที่จะเข้าไปสังหารตังโต๊ะ แต่เราไม่สำเร็จนั่นแหละ เล็ดรอดหนีพ้นออกมาได้อย่างนี้ แล้วก็โดยว่ามีรับสั่ง ให้กระทำการนี้ด้วยเนี่ยผู้คนก็มาเข้าได้เป็นอันมาก และอุยหองอุยหองอีกคน เห็นมีผู้คนมาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยโจโฉนี่ก็ มีความยินดีนักอุยหองนี่เรียกว่า ท่านเศรษฐีใหญ่ ผู้มีเงิน และมีใจ เจ็บร้อนด้วยการแผ่นดิน อยากให้แผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุข เป็นผู้ออกเงินออกทองให้โจโฉเนี่ย บัดนี้อุยหองเห็นมีผู้คนมาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยโจโฉมากนะก็ยินดี เอาเงินทองให้โจโฉซื้อม้าและอาวุธ สำหรับการสงคราม แล้วทีนี้ชาวเมืองทั้งปวง ก็ชวนกันจัดหาม้าอาวุธ พร้อมทั้งข้าวปลาอาหารมาให้เป็นอันมากทีเดียว ขณะนั้นโจโฉก็มีความยินดีนะ จึงให้ปลูกโรงสำหรับเป็นที่ชุมนุมขุนนางและทหาร จะได้ปรึกษาการสงครามกัน ครั้นเวลาเช้าเย็น ก็ให้ทหาร ซ้อมหัดอาวุธให้ชำนาญ โจเม้งเต้โฉเริ่มการนี้ ทีนี้ฝ่ายอ้วนเสียวอ้วนเสียว ก็จะฆ่าตั๋งโต๊ะเหมือนกัน ถึงกับชักกระบี่ออกจากประ จากฝักจะประทะกันในที่ประชุมขุนนาง เสร็จแล้วตัวหนีออกไปนอกเมือง ตั๋งโต๊ะกระทำการตามที่ลิยู เสนาธิการคนสำคัญแนะนำ โดยให้แต่งตั้งอ้วนเสี้ยวขึ้นเป็นเจ้าเมืองกุดไฮอ่ะ นั่นคือลักษณะการของการเกลี้ยกล่อมเอาใจ ตั๋งโต๊ะได้เกลี้ยกล่อมเอาใจอ้วนเสี้ยวโดยตั้งขึ้นเป็นเจ้าเมืองกุดไฮ แล้วนั้น อ้วนเสี้ยวเนี่ย หาได้เป็นใจต่อตั๋งโต๊ะด้วยไหม ก็ได้รู้อยู่ พอรู้ข่าวโจโฉ จัดตั้งกองกู้ชาติขึ้นดังนั้น อ้วนเสี้ยวก็ปรึกษาแก่กรมการทั้งปวงของตนว่า เราจะยก ไปเข้าด้วยโจโฉ กรมการทั้งปวงก็เห็นชอบด้วย อ้วนเสี้ยวก็คุมหันยกไปเข้าด้วยโจโฉ ไพร่พลของอ้วนเสี้ยวเนี่ยมีมาก ประมาณสามหมื่นเศษ ฝ่ายโจโฉ เห็นอ้วนเสี้ยวมาเข้าด้วยก็มีความยินดี ก็เป็นที่รู้จักซาบซึ้งน้ำใจดีด้วยกันมาแต่ก่อนแต่ครั้งโฮจิน ถูกฆ่าในวัง ก็โจโฉอ้วนเสี้ยวเนี่ย ตะรุยเข้าไปในวังหลวงในตอนนั้นน่ะ ก็มีความรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีมาแล้วโจโฉก็ยินดีนักละ เมื่ออ้วนเสี้ยวมา เข้าด้วยชนิดก็ปรึกษากันว่า บัดนี้เราสิจะทำการใหญ่ ก็จำจะต้องแต่งเป็นหนังสือรับสั่ง